สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer และตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับรถ Lamborghini Huracan ของคุณ Spike SPD No หนึ่งนะครับโอ้โห โคตรเท่โคตรหล่อครับเป็นไงครับเหมือนไหมครับเหมือนตรงไหนวะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งยากชิบหายครับอาจจะเห็นลายมันเลอะเทอะแบบนี้แต่บอกเลยว่าผมแต่งตามต้นฉบับไม่ได้ครับผมผมต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่า ผมไม่ได้แต่งให้มันแบบว่าเหมือนเป๊ะตามต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเนื่องจากมันเป็นไปไม่ได้ครับหนึ่งเลยคือ layer ในเกมนี้ จำกัดนะครับผมใส่ได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับต้นฉบับรถนะครับผมต้องบอกว่าเขานี่แต่งแบบโคตรละเอียดเลยครับไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรไปบ้างซึ่งถ้าจะให้ผมแต่งตามแบบเป๊ะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับผมก็เลยแบบแต่งแบบให้มันแบบเอาจุดเด่นๆนะครับผมผมจะเน้นไปที่จุดเด่นๆซะมากกว่าอย่างเช่นคำว่า SPD ตรงประตูรถนี่ครับผมแล้วก็จะเป็นเลขอันนี้เป็นเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะจะเด่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้ครับผมก็จะเป็นเลขเจ็ดสิบห้าเรียกได้ว่าโคตรเด่นนะครับน่าจะเป็นอายุคุณตาของคุณ สไปรท์ SPD นะครับก็จะเน้นมาประมาณนี้นะครับทุกคนก็ดูรวมๆแล้วมันก็โอเคอยู่นะมันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็แต่งเองกับมือเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อกี้เลยครับผมผมก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูซะเลยนะครับทุกคนให้คะแนนในการแต่งของผมกี่คะแนนคอมเมนต์มาเลยครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของลายคุณคุณ สไปรท์ SPD no หนึ่ง Lamborghini Huracan Evo ขับสองหรือขับสี่ไม่รู้อันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นขับสี่นะครับในเกมนี้ในเกมนี้มันขับสองก็ได้ขับสี่ก็ได้ในส่วนของการปรับจูนผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนคลิปก่อนที่ผมทำไว้เลยอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับความต่ำความสูงก็ไม่ได้ปรับอะไรเอาละเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้เนี่ยไปวิ่งเล่นในโหมดออนไลน์นะครับพาทุกคนเอารถคันนี้ไปจอดโชว์กันในห้องออนไลน์มาดูซิว่าจะมีผู้คนให้ความสนใจ Lamborghini สไปรท์ SPD หรือเปล่าทุกคนมาดูกันครับ
A few moments later.
ก่อนที่เราจะไปโชว์ครับทุกคนผมขอเอารถไปทดสอบความเร็วทางยาวก่อนนะครับว่ารถ อ่า Lamborghini คันนี้เนี่ยวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับโอ้โห ไอเจอแก๊งดันโลวัยรุ่นอเมริกามา ตอนนี้รู้สึกว่ารถผมน้ำมันเริ่มจะหมดละเดี๋ยวผมเอารถไปแวะเติมน้ำมันสักครู่หนึ่ง แล้วเราเนี่ยไปเจอกันอีกทีตรงทางตรงเลยแล้วกันนะครับผมจอดเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเริ่มวิ่งทางยาวกันสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอาไป อ่าท้าแข่ง ทางทางแรกนะครับผมเป็นทางสั้น สี่ร้อยสอง เมตรนะครับ โอเค ตรงนี้มีวัยรุ่นมารอดันโลสองคนครับ ผมขอแจมด้วยหน่อย เอาขอโทษครับโอ๊ยชิบหายแล้วเดี๋ยวลายไม่สวย อย่าไปชนนะครับโอ้โหลัมโบกินี่พังแล้วชิบหายแล้วโอเครู้สึกว่าเขาจะไม่ดันกับเรานะครับเดี๋ยวผมขอดันคนเดียวเลยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ารอบต้นนี่ค่อนข้างจะอืดมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบปลายกันเลยดีกว่าว่ารอบปลายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ด้วยเปิดสูตร drift ด้วย มาดูว่ารอบปลายเนี่ยจะขึ้นไปเท่าไหร่ครับสำหรับ Lamborghini คันนี้ครับ ไปครับผมสามร้อยครับ แรงม้านี่ไม่ถึงเก้าร้อยรถคันนี้แปดร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้นี่จำไม่ได้ที่เรารู้คือไม่ถึงเก้าร้อยครับ ผมว่าเอาไปแข่ง drag นี่ไม่น่าจะรอดนะครับ เนื่องจากการออกตัวเนี่ยค่อนข้างจะอืดมากๆเลยเดี๋ยวผมไปปรับรอบลดลงดีกว่าเผื่อมันจะดีขึ้น สี่ร้อย สี่ร้อยกิโลเมตรไปลูกพ่อ รถ SPD รถคุณสไปซ์ สี่ร้อยครับสี่ร้อยกว่าครับ ก็ไม่ถึงกับหวือหวานะครับ เอาวะ ผมรู้สึกว่าด้านหลังรถนี่มันโล่งๆเกินไปวะ ดูดิ มันน่าจะมีป้ายทะเบียนนะแต่บอกว่า ผมแต่งซะไม่มี layer เหลือให้ เอามาทำ ป้ายทะเบียนเลยครับ ผมแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับสำหรับลาย โอ้ความเร็วก็มาที่ สี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับ Lamborghini คันนี้ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เกือบ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการไปที่ ด่านที่มันแข่ง drag อย่างด่าน Desert เอาละทุกคนครับตอนนี้ผมมาที่ ด่าน Desert นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อตัวเองแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็น SPD no หนึ่ง ว่าแต่เขามายืนทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหมีแต่รถที่อุ้ยรถคันนี้แต่งอะไรวะเนี่ย เอ้ยเข้าท่าเข้าท่า เฮ้ยเขาไม่สนใจรถผมเลยว่ะสงสัยตกเทรนไปแล้ว สงสัยไม่ไม่เป็นกระแสแล้วนะครับผมผมมาทำคลิปช้าเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โหเฮ้ยแต่มีคนมาเดินดูอยู่มีคนมาเดินดูอยู่ อ๋อดูแป๊บเดียว เฮ้ยเดี๋ยวผมท้าคนที่แข่งสิ มา ไอ้สองมันต้องจัดสักเสาแล้วล่ะมา เขามาชมรถกันเหรอเดี๋ยวผมล็อกรถไว้ก่อนแล้วมีคนขโมยครับ โอ้เขามาชมรถคันนี้กัน โอ้โห เรียกได้ว่าแต่งใช้ได้เลยนี่มันลายอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮลบอย อ๋อไอตัวเฮลบอยตัวที่ไอเป็นเขาอยู่บนหัว เฮ้ยถือว่าแต่งใช้ได้นะเนี่ยยอดเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว รถกระบะถังนอตว่ะถังไนโตรถังไนตรัส แหม่สองถังเบลิ่มเลย อันนี้เป็นรถโอ้โห มูลนิธิว่ะ มูลนิธิอะไรเนี่ย พุทธธรรมฮุก <laughs> พุทธธรรมประฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมา ถือว่าโอ้ยทำไมรถเรามันหล่อจัง เป็นไง ไม่มีใครสนใจรถผมเลย โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปหาท้าคนแข่งดีกว่า อ่าผมขอท้ากระบะคันนี้สิ ตอบรับคำท้าผมหน่อยครับเอ้ยนี่ผมมาหาคนแข่งด้วยนะเนี่ย ไม่มีใครจะแข่งกับผมจริงเหรอ กระบะ ตอบรับคำท้าหน่อยมาขอสักเสาหน่อย ขอลองความเร็วสงสัยคุยกับสาวอยู่นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านกันดีกว่า
A few moments later.
มาครับทุกคนเข้ามาที่ด่าน Desert กันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดมือถือเพื่อรับลูกค้ากันเลย ระยะทางเอาใกล้ๆพอละโอ้โหอันนี้คือใกล้สุดละ ห้ากิโลครับ สามนาทีโอเค เอาละ <laughs> โอ้โห หมดเลยจบแล้วครับจบแล้ว โอ้แลมโบเป็นแท็กซี่ ลายโคตรที่ ไปไปไม่มีอะไรทำครับ อย่างแรกครับเราต้องไปรับลูกค้า อ่าอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลย สวัสดีครับคุณลูกค้าแท็กซี่ที่หรูหราที่สุดบอกเลยคุณลูกค้าจะไม่ผิดหวังถ้าคุณลูกค้าได้ไปกับผม นี่กลับหลังมา ระยะทางห้ากิโลครับ ไปครับทุกผู้ชมครับ กับแท็กซี่ Lambo SPD no หนึ่งครับ <laughs> ไม่มีอะไรจะทำจริงๆเหรอวะเนี่ย โอ้โหหมดหมดกันครับแท็กซี่เออไม่ใช่ Lamborghini ของคุณสไปซ์ SPD ครับ ตอนนี้กลายเป็นรถแท็กซี่แล้วครับ เฮ้ยแต่ทำไปเล่นไปรถแท็กซี่นี่ก็เป็นรถหาเงิน แบบ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไปครับ ระยะเวลาก็สามนาที กับลูกค้าคนนี้ครับผมจะไปทำให้ลูกค้าผิดหวังเอาเอาพูดยังไม่ทันได้ขาดคำอ๋อขอโทษครับคุณลูกค้าครับพอดีรถผมมัน ลื่นนิดนึงครับ ช่วงล่างของผมมัน มันแบบว่าเจอทางแบบนี้มันไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ครับด้วยการขับด้วยความเร็วแบบนี้ คือทางมันไม่มันมันมันไม่ใช่ทางที่มันเรียบอะไรขนาดนั้นรถ แบบเราเนี่ยมันจะ ช่วงล่างมันจะแบบไม่ค่อยแบบนิ่งครับผมมันจะแบบกุดุกกระดักครับเพราะว่ามันเป็นรถแนวซุปเปอร์คาร์มันเตี้ยครับ เจอโค้งครับเจอโค้งต้องเบาครับอือหือเกือบไปแล้วช็อตเมื่อกี้ รถสไป SPD ว่าวิ่งแท็กซี่ หมดอะไรตายอยากอะไรขนาดนั้นตอนนี้ โอเคครับต้องเลี้ยวหรือเปล่า เฮ้ยเลี้ยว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 เบรกเบรกเบรก เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ โอเค เบาเบาเบาๆโอ้ถึงแล้วเนี่ยนี่ไงโอเค ขอบคุณครับได้เงินมา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บวกทิปอีกเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ขอบคุณครับผมเฮ้ยมีมีคนตามผมมาหรือเปล่าวะ ผมเห็นในแผนที่แวบๆโอเค เดี๋ยวคนต่อไป คนต่อไปเดี๋ยวรับเลยละกัน อ่ะ เปิดเลยเอาระยะทางใกล้ๆ โอ้โห อ๋อนี่นี่ใกล้สุด สามกิโลครับ เดี๋ยวต้องเดินหน้าไปรับลูกค้าอีกนิดนึง บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ <laughs> โคตรฮาครับ แม่รถหรูขนาดนี้เอามาวิ่งแท็กซี่ได้ยังไงครับ มัน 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 มันไม่ใช่ครับ โอ้ สวัสดีครับคนลูกค้า โอ้ แท็กซี่อยู่นี่เอง มาเลยครับผม นี่ครับผมแท็กซี่มาแล้ว โอเคครับ อ้าว กลับหลังครับ สงสัยต้องเปลี่ยนเลน ดูกันไปเพลินๆนะครับผม นะ เพราะว่า เอ้า เดี๋ยว ขอโทษครับคุณลูกค้า ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะเอารถมาหาเล่นกับคนเล่นออนไลน์ แต่ผมไปหาท้าแข่งประมาณ สี่ห้า คนแล้วมันก็ไม่มีใครรับคำท้าผมสักคน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เอามาวิ่งแท็กซี่เลยแล้วกันนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งเราไม่ได้เอามาแต่งเป็นแท็กซี่ดิ อุ้ย มันมีเงิน drop ตรงนี้ อุ้ย เก็บแวะเก็บหน่อย โอ้โห สองหมื่นหกว่ะ มันไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเงินก้อนหนึ่งที่เราสามารถเอาไปซื้อรถมาแต่งขายได้เลยนะครับ ทำเป็นเล่นไป ก็เหลือระยะเวลาอีกสองนาทีครับ สามกิโลเองครับ วิ่งแป๊บเดียวก็น่าจะถึงอยู่แล้ว ไม่น่าจะใช้เวลานาน ดีนะที่แบบกลับมาแมปนี้อีก ถ้าไปแมปอื่นเรื่อยๆนี่บอกเลยว่า โอ้โห มัน มันแหลกครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เกมหรือเป็นที่โปรแกรมผม เฮ้ย ทำไม แผนที่มันกระพริบวะเมื่อกี้ SPD วิ่งแท็กซี่ โอ้ นี่ไงถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ เลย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  ถึงแล้วครับ โอ้ จอด โอ้ เลยเลยก็ไม่ได้ เลยก็ไม่ได้ โอเค เรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคครับ รับลูกค้าคนต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวใส่เกียร์ว่างไว้ รับรัวๆ รับยาวๆ ใกล้สุด สองกิโลครับ โอเคได้เลย เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีเงิน drop อยู่แถวนี้อ่ะ เอ้ย ไม่เป็นไร เรารวยอยู่แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจเงินแค่นี้ครับ มีแลมโบขับขนาดนี้ยังจะไปเก็บเงิน drop ตาม map อีก มันไม่ใช่ครับ เฮ้ย เดี๋ยว แลมโบ SPD น้ำมันหมดกลางทาง ขับรถไม่ดูน้ำมันเลย อ่า ลูกค้า โอ้โห ลูกค้าอยู่ตรงนี้ คนเยอะใช้ได้เลย มาแล้วครับ คุณลูกค้าครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมมองหาอยู่ เอ้ย มีรถจะชน โอเคครับผม รู้สึกว่าจะต้องกลับหลังอีกนะครับ โอ้ มันดีนะ มันเป็นโหมดออนไลน์ด้วย วิ่งแท็กซี่ได้ด้วย คือบางทีเราขี้เกียจขับแท็กซี่ เราก็สามารถขับรถมาหาเล่นกับผู้เล่นออนไลน์ได้เลยครับ โดยไม่ต้องออกจากห้องแล้วก็เข้ามาใหม่ มันก็ดีตรงนี้แหละครับ ยาวๆกันไปครับผมระยะทางสามกิโลครับ น่าจะใช้ระยะเวลาไม่นานครับ น่าจะจุดตรงปั๊มน้ำมันปะน่าจะน่าจะหน้าปั๊มน้ำมันที่เรามาเมื่อกี้ โอ้ยโคตรแรงครับวิ่งแท็กซี่สามร้อยครับลูกค้าหัวใจวายตายแน่นอนครับ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ เลยไปอีกอ๋อใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง โอ้โหต้องเข้าไปส่งในปั๊มด้วยจอดหน้าปั๊มก็ไม่ได้ โอเคได้ครับได้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงแล้วครับคุณลูกค้า โอเค ขอให้โชคดีนะครับ โอเคครับผมโอ้ไม่น่า ไม่น่าซื้อน้ำมันเลยตั้งหมื่นหนึ่งนี่ปั๊มน้ำมันเยอะแยะแถวนี้ มันไม่ได้ครับเมื่อกี้รถมันหมดกลางทางจริงๆ เดี๋ยวเรารับลูกค้าเพิ่มกันเลยดีกว่าครับนี่ครับผมระยะทางห้ากิโล รู้สึกว่าเราจะต้องข้ามเมืองอีกแล้วครับ ลูกค้าอยู่อีกเมืองหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะอยู่ตรงทาง อ่าตรงตรงด่านปะ มันชอบมาอยู่ตรงนี้ครับลูกค้าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ว่ะ เลยไปอีกว่ะ โอเค โอ้โหฝุ่นเยอะแบบนี้ไม่ดีนะครับเนี่ย ขี้เกียจล้างรถครับ รถหรูแบบเราเนี่ยต้อง รักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะปล่อยให้รถเราเลอะเทอะมันไม่ได้ครับโอ้โหแท็กซี่มาอย่างโหด มาเลยครับ โอเค ลุยกันเลย ผมขอมุมกล้องเข้าอีกดิ ทำไมผมรู้สึกว่ามุมกล้องมันไกลยัง อันไหนวะ นี่เฮ้ย เข้าท่าเข้าท่าไปลุยกันต่อครับผม โอ้มัวแต่เอามุมกล้องเข้าลืมดูเวลาเลย เวลานับไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เฮ้ยรถเราแรงขนาดนี้ครับใช้ระยะเวลาในการส่งนี่แป๊บเดียวเอง โอ้คุณลูกค้าท่านนี้เป็นผู้หญิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยพวงมาลัยเลี้ยวไม่ไป อันนี้ไม่น่าจะเป็นที่แลมโบแล้วครับน่าจะเป็นที่คีย์บอร์ดผมนี่เลยครับ อ่าตัวนี้เลี้ยวขวาใช่ไหม โอ้คุณลูกค้าจะไปไหนเนาะเนี่ยอ้าว วิ่งผิดเลนก็ไม่ได้มันต้องวิ่งเลนซ้ายด้วย ขี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมข้ามเลนให้ก็ได้คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจ นี่ อ๋อนี่มันเอเชียหรือเปล่าเนี่ยวิ่งเลนซ้ายเนี่ย น่าจะมาตรงหมู่บ้านนี่ปะน่าจะใช่ เลี้ยวขวาข้างหน้าชัวร์เลย นะใช่ครับ เริ่มเริ่มเริ่มจะจับทาง ลูกค้าได้แล้วครับตอนนี้วิ่งบ่อยนะครับ แล้วก็ลงตรงนี้ชัวร์เลย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ เลี้ยวขวาแน่นอน ดีนะมันไม่มีรถบอทอุ๊ยเดี๋ยวนะ โอ้สะดุดนิดเดียวก็ไม่ได้ครับลูกค้านี่แบบ ทำหน้าไม่ดีใส่เราเลยครับ โอ้ยโอ้ยดีครับ โอ้ รถ โอ้แลมโบเราสภาพ อ่ายังดีอยู่ยังดีอยู่มันคุ้มค่าไหมวะเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรครับประเทศนี้ไม่ว่ารถจะพังแค่ไหนซ่อมแค่ สามพัน เท่านั้นครับ ไม่ต้องกลัวครับแม้ว่าคุณจะเอารถไปทำการแบบเอาปืนใหญ่ถล่ม แต่พอมาซ่อมก็เสียแค่ สามพัน ครับเป็นอะไรที่เยี่ยมมากครับ เฮ้ยแต่ทำแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวลูกค้าจะไม่พอใจ ขับดีๆขับดีๆ โอ้ยเข้าโค้งอย่างเซียน เหยียบยาวๆเหยียบยาวๆ โอ้ยเสียงอย่างลั่นวะ Lambo SPD อันนี้เราวิ่งถูกเลนหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะถูกอยู่ โหโคตรแรงครับวิ่งสามร้อยครับ เข้าโค้งจังหวะนี้ยังไงครับ drift ครับ drift โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้หน้าลัมโบกินี่เราพังไม่ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวต้องไปแวะร้านซ่อมหน่อย เอาอะไรวะเนี่ย ลูกค้าอ้วกอยู่ดีๆครับภารกิจสำเร็จเฉย ยิงยาวกันต่อครับผมน่าจะใกล้จะถึงแล้วมั้งโอ้ย มีอาการแหลกครับพอมาถึงจุดนี้นี่ไงถึงละ โอเค โอเค โอเคครับผม อะไรเนี่ย เอาไม่ใช่จุดนี้ดีกว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ตรงนี้มันร้านแมคโดนัลล์เออร้านเรียวเบอร์เกอร์ดีกว่า เออมันต้องซอยนี้ อ๋อถึงแล้วครับถึงแล้วครับใจเย็นนะครับโอเคถึงแล้ว โอ้โห <laughs> เสาไฟฟ้าทับรถ โอ้คุณลูกค้าไปอย่างรวดเร็วจังหวะนี้ครับ